นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับอยู่ วัดพระธาตุหลวงนะครับ ที่วัดพระธาตุหลวงนะครับสปป.ลาวนะครับพาคณะ มาจากทางบ้านทวัด อำเภอทวัดเฮานะครับ กำลังเบิ่งท่าถ่ายรูปเอา <laughs> ครับบรรยากาศ ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับทางประตูข้างนะครับ พระธาตุหลวงนะครับ เอานมเลยเบิ่งไปตาม มุมนะครับ ข้างในน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวมาจากต่างประเทศนะครับคงจะบ่เป็นไทย ครับ น่าจะ ครับอันนี้จะด้าน ครับบรรยากาศนะครับนักท่องเที่ยวจาก ไทยนะครับ เบิ่งนักท่องเที่ยวต่างประเทศถ่ายรูปก็ได้นะพี่น้องเนาะนะครับเบิ่งกัน บรรยากาศนะครับพระธาตุหลวง เพิ่งจัดงานไปเพิ่งแล้วเสร็จนะครับ รอบไหม เอาสักรอบวะ ครับก็คงจะ ครับบรรยากาศนะครับคงจะไม่มีใครเข้าไป ให้มันคุ้ม มาเบิ่งกองใหญ่นะครับ จะเป็น รายนามผู้มาบริจาค นะครับสร้าง เป็นเหตุตีบ่เนาะนี่นะครับ